เข้าสู่บรรยากาศนี้หน่อยครับพี่น้อง
ว้า
การแบ่งปลาครับพี่น้องครับผม งานนี้
น้อยเนาะน้อยกว่า
ปลาบึกพี่น้องนั่นแหละครับก็จะมีนะฮะ มีปลานิลไซส์สวยตะเพียนไซส์สวยนะฮะ อย่างนี้ครับผม ติดตามบรรยากาศไปเรื่อยนะครับผม
ที่เหลือเป็นของเจ้าเบิดแม่นบ่นี่
ครับ
เออก็ของข่อย
เนี่ย
บริเวณที่ผมถ่ายทำคือบ้านหนอง
บ่ก็แบ่งกับ
บ่เจ้าเอาเบิดเลยตินี่เอาไปขาย
กราดน้อย
บ่ได้ก็แบ่งของเพิ่นตัว
ตำบลหนองว่า
บ่หมายถึงว่าเจ้าสิรับเอาไปเบิดเลยติ
เออ
อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานะฮะ
เอาก็ให้ทุนเจ้าไปแล้ว
บ่หมายถึงว่าเจ้ารับเอาไปเบิดเลยติ
กำไรอีก 200แล้วเจ้า
หารกัน 2 คนนะครับบัตรละ
บ่หมดของเราส่วนของเรานำนี่
3,300 บาทก็จะมี
บ่แกก็เหนียวข่อยนำบักอามอีกอันนี้ก็สิ
เซียนคิงนะฮะกับเซียน
เด้
แบ่งครึ่งกันตัว
แหนะฮะ
ขายคักแท้ผู้เดียวลอยเป็นร้อยโลครับตัวใหญ่ครับ
ประมาณนี้ก่อนหน้านี้ก็ ขายปลาบึกไปละ1ตัวนะฮะ
เอาโซ่แน่โซ่แน่
ได้400 บาทครับผม
คนนี้ก็ได้บักหลายก็อยู่ในทางกับมีอีก
ขอเอ่ยนามท่านนะน้องจุ๊บเป็นคนซื้อนะฮะตัวนั้นนะฮะครับผม
เอาเขา เอาขึ้นมาแชร์ไว้ก่อนก็มี
งาน
ประมาณนี้ปลาบึกตัวนี้
ช่วงเข้าฟัง เอานั่นให้เพิ่น
ประมาณนี้นะฮะดูที่หนึ่งนะฮะประมาณนี้ครับผม
น้ำครับ
เดี๋ยวถ่ายรูป
ครับโอ้ยโอ้ยโอ้โหอาหารกับท่านนวดลคนโก้เหรอฮะโอ้ขอบคุณครับ
ครับ หุ้นส่วนครับ
ครับผมโก้ขนาดไหนต้องตามกันต่อครับผมไปเลยเรียบร้อยครับผม ปลาบึก
เอาบัดมา
ปลาบึกก็เป็นของเซียนคิงครับผม
ปันกัน ปันเลยเจ้าดึกลงมา
มาได้เลยครับผม
เอา เจ้าก็ดึกเข้าหันเจ้าก็ดึกลงนี่
ดึกเขานันครับผม
อีบัดนี้เรียกจับทีละคนละตัวเลย
แม่นตัวก็เรียกจับ
คนละโต
ปลานิ้นจับไปแล้วปลานิ้น
ผู้ละโตนั่นล่ะ
คนละโต
เอาก่อนตัวนึงจับไปเลยเรียกเลย
ประมาณนี้นะดูวิธีการแบ่งปลาเขาหน่อยฮะ
กระแทกใส่กัน
ใหญ่สุด
เอาปลานินนะนินใหญ่สุด
แล้วแต่เขามักจับตัวใดเอาเลยเขาเป็นปลานิ้นน่ะ
กระแทกใส่กันนั่นล่ะ
นินใหญ่สุดเอา ไว้ไหนเอาไว้โอเคคิงไว้ในถังแช่ครับผม
น้องตาดน้อยน้องตาดไงตาดน้อย
ใส่นอ
ส่วนนวดลคนโกร ใส่ถังครับผม
ซอยเนาะป่าเนาะ
ปลานิ่นก่อนปลานิ่นก่อน ตัวใหญ่ก่อนนี่เดี๋ยว
ดูความ
คัดไป
สวยความงามของปลานิลอีกครั้งครับพี่น้องครับผม
นี่จับรถ
เออ
ครับ
เอานี่
ตัวใหญ่ครับผม
มา
ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับผม ประมาณนี้ครับผม
เอาจับตัว
เล่าสู่ฟังประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ
มักตัวใดกัน